เซตตีแล้วเซตไป ตีไปพี่เต้าพี่เต้า โค้ง เสิร์ฟโดยหมายเลขหนึ่งค่ะพี่ต้าห์อู๋ เออแล้วลายพี่แก้ไปก่อนตกลงมาพี่ต้าห์อู๋แล้ว ให้กับพี่ต้าห์อู๋ ยกยกโค้งใส่โค้งนี่ใส่พี่ต้าห์อีกครั้ง หมายเลขที่ไป อีกนะคะเราให้อภัยกัน ทำแค่ไว้ใส่ต้าห์อู๋ พี่ต้าห์อู๋เสิร์ฟค่ะ ใส่ค่ะแม่นะ อู๋น้องบอลหน่อยค่ะน้องบอลหน่อยค่ะเออไปตีสามเป็นหลัง ออกไปค่ะ จ่ายสามเป็นหลังครับ วันแรกเข้าโซนไม่เข้าค่ะต้องวันเซตพี่ตะวุตีเซตพี่ตะวุตี น้องไก่พี่ตะวุ ตีน้องพี่ตะวุตีใหม่นะคะ ของไก่ ของหลังตีพี่ตะวุแก้ไปก่อน ยกไปโค้งหลังตีโค้งหลัง มาที่โค้งหลังพี่ตะวุ โค้งหลังพี่ตะวุ โค้งหลังพี่ตะวุโค้งหลังแต่ เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟต่อเลยพี่ตาอู๋เสิร์ฟการ มีแก้ไปตรงไหนก็ไม่เห็น เฮ้ยโค้งพี่ตาอู๋ตี พี่ตาอู๋ตีโค้งหมายเลขหนึ่งพี่ปอน เสิร์ฟเซ็ตไปพี่ตาอู๋ตี ยกพี่ตาอู๋ตี